มันมีประโยชน์เยอะจริงอย่างนี้ถ้าเราแบบ มาแกะดูทีละอย่างทีละอย่างเนี่ย
อืม
ทีละเรื่องทีละเรื่องอ่ะ มันเป็นการขัดเกลาหัวจิตหัวใจเราตลอดเวลาด้วยในขณะที่เราลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเนี่ย
อืม
เออ
อ่ะต่อต่ออังเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
จะคุยประเด็นเรื่องนี้
ไม่เป็นไรคุยได้
เรื่อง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 การตอบแทนของอัลลอฮ์
เรื่องหลักการไงมันเป็นหลักการศาสนาเหมือนกัน
อ่า อืม นั่นแหละก็อย่างที่มิบอกแหละที่การตอบแทนของอัลลอฮ์ไม่ได้มาด้วยรูปของตัวเงินนะ อย่างเดียว
อืม โอ้รถซิ่งมากเลย
เออ
ดีแล้วที่เขา
ไอ้นุก็เปิดไฟมาเหมือนกันรอกัน
โอเคเขารีบ ได้ยังได้นะ
ได้แล้วอ่า สุขภาพดีนี่ก็ใช่นะ
ใช่ใช่
ความเมตตาของอัลลอฮ์มีเวลานี่ก็ใช่
ใช่ ใช่ สุขภาพดี มีเวลา
อืม
อะไรอีกโอ้เยอะแยะเลย
คือหลายคน
ริสกี้อะนะริสกี
ริสกี้ใช่
นี่มันคือเราไป fix ว่าต้องเป็นตัวเงินอย่างเดียว
ตัวเงิน อืม
จริงๆริสกีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่านั้น
อืม
การมีภรรยาที่
ดี
ต่ออัตต่อสามีต่อเราก็เป็นริสกีเหมือนกัน ลองดูหลายๆบ้านที่ภรรยาไม่ต่ออัตสามีโอ้ปวดหัว
อืม อืม
คือเครียดคือกังวลใจแน่นอน
อืมใช่
อืม การมีลูกๆที่ ดี
สอนนะเออที่ดีเชื่อฟังโอ้ทำดีละ
นะ คือบางทีเราไม่ได้เพ่ง สิ่งที่เราให้ไง
อืม
เราไปเพ่งสิ่งที่เราไม่ได้ไง
ยังไม่ได้แล้วยังขาด
เราก็รู้สึกว่าเราขาดเราขาดเราขาดเราไม่ได้เราไม่ได้
อ่า อืม
พอเรามองมุมที่ว่าเราให้อะไรบ้างอะโอ้
อืม
เยอะแยะเลยที่เราให้
เยอะแยะ ใช่
แล้วบางทีหลายๆคนเขาก็อยากได้ในสิ่งที่เราได้อยู่แล้ว
อืมเรามีอยู่
เรามีอยู่เช่นโอกาสที่เราได้ลงพื้นที่
อ่า อ่า
ได้ทำงานตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
หลายคนก็หาโอกาสไม่ได้นะ
อืม
อยากมีเวลาอยากมีโอกาสอยากมี นั่นแหละทำไม่ได้ รวมถึงงานอื่นๆด้วย รวมถึงงานศาสนาในด้านอื่นๆด้วย
อืม
เมื่อกี้อังพูดถึงไหนนะบนมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็ประเด็นเนี้ย
มีขัดจังหวะ
ไม่คือประเด็นเนี้ยมิก็สิ่งที่มิพูดนั่นแหละ ที่เราก็โฟกัสแค่เรื่องริสกีคือตัวเงินอย่างเดียวที่มิบอกนะ
อืม
แต่หลายครั้งมากอันนี้คือ พูดจากประสบการณ์จริงเลยอะ ว่าเวลาเราลงทุนกับงานศาสนาไม่ว่ากับอะไรก็ตามแต่ลงทุนเรื่องเวลา แม้กระทั่งเงินทองของเราอันน้อยนิดอะ
อืม
ที่เราพอจะ ช่วยได้นะ หรือกำลังเราหรืออะไรก็ตามแต่ หลังจากนั้นนะไม่กี่วันน่ะใช้คำว่าไม่กี่วันนะนี่เราให้เลย
อืมอืมอืม
คือไม่ โอเคโลกหน้านั่นก็อีกส่วนหนึ่งนะ
อืม
อันนั้นเราให้อยู่แล้ว
อืม
แต่โลกนี้มันเห็นประจักษ์เลยไหมโอ้บางทีเรากังวลเรื่องเงินโอ้โหถ้าเราออกค่าน้ำมัน ลงวันนี้ แล้วเราจะกินใช้อีกวันสองวันยังไงยังไงยังไงดีอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
มันมีอยู่แค่นี้
อืม
อ่ะวัดใจเราก็ให้ไป
อืม
2-3 วันต่อมา มีคนเอามาให้อ่ะริสกีอ่ะโดยที่เราไม่ได้มีอยู่ในหัว
อืม อืม
เท่านี้ละอ่ะคนก็ให้แบบ ฮาดิยะห์รายออะไรแบบเนี้ยมีก็ อันนี้ละ มากกว่าที่เราเสียด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
เยอะแบบนี้บางทีก็ให้ริสกีแบบขายดีแบบนี้พี่จากที่มันแบบ
อืม
ซบเซาเหงาหงอยเนี่ยคือเราก็ทำใจแล้วว่า ก็คงประมาณนี้แหละ เดือนนี้สัปดาห์นี้ก็คงทรงๆนี่แหละ แต่เวลาเราไปช่วยชาวบ้านเนี่ยโอ้โหแบบ ผิดคาดอ่ะไม่รู้คนมาจากไหนอย่างเมื่อคืนนี้คนเยอะ
อืม
ทั้งที่ฝนตกแบบเนี้ย ทำดีละ
ถ้าพูดโดยสรุปก็คือเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ช่วยเหลือนะ
ใช่
คือ จริงๆ เหมือนตัวเราเองก็ไม่ได้มี สถานะหรือว่าศักยภาพที่จะเป็นมือบนอย่างกับ
อืม
คนพี่น้องที่มีฐานะร่ำรวยนะ
ใช่ ใช่
แต่พอ เป็นสื่อกลางอย่างเงี้ย
อืม
เออมัน อธิบายไม่ถูกนะ มันเหมือนได้รู้สึกว่า คนที่เป็นมือบนเขารู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือเราเลือกด้วยนะคนที่จะทำหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งของงานศาสนานะ เลือก แล้วเราก็จงภูมิใจด้วยว่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะ เรามีโอกาสทำตรงนี้ก็ทำให้ดีที่สุดอ่ะ ไม่ได้พูดเอาหล่อนะแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงว่าไม่มีนี่คือเหตุผลที่เราไม่ปล่อยงานนี้
ใช่
อุปสรรคปัญหาความขัดแย้งมีอีกแล้วไม่ต้องห่วง ความเห็นไม่ตรงกันอะไรเนี่ย มีเป็นเรื่องธรรมดา เบสิกมาก ระหว่างซอฮาบะห์กันเองก็เห็นไม่ตรงกันเยอะแยะไปนะพี่นะ
อืม
แต่ทำไมเขาถึงแบบมั่นคงในงานศาสนา
ไปต่อกันได้
จนศาสนามาถึงเราอ่ะ แสดงว่าเขามองข้ามอะไรบางอย่างอ่ะเพื่อเป้าหมายที่มันสูงกว่านั้นอ่ะ เป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นอ่ะ
ใช่ใช่
อืม มันมีประโยชน์เยอะจริงอะถ้าเราแบบ มาแกะดูทีละอย่างทีละอย่างเนี่ย
อืม
ทีละเรื่องทีละเรื่องอ่ะ มันเป็นการขัดเกลาหัวจิตหัวใจเราตลอดเวลาด้วยในขณะที่เราลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเนี่ย
อืม
เออ วันก่อนเราก็ได้บทเรียนที่ว่าตอนมีเราก็อย่าเหลิงนะอย่าหยิ่งอย่าอะไร อย่าลืมอ่ะ
อืม
ใน เนี่ยมาที่เราให้มาริสกีที่เราให้มา ถ้ามีก็จ่ายซะกาตวันหนึ่งที่มันไม่มีขึ้นมาเนี่ยเรา แบบ คือเอาคืนทั้งหมด ก็ได้ไงเพราะว่า มันเป็นสิทธิ์ของเขาไงมันเป็นสิทธิ์ของเรา
ก็เหมือนเหตุการณ์ล่าสุดอะ แผ่นดินไหวอะ
อืม อืม
เออแล้วก็จะเอาคืนตึกหนึ่งตึก ภายในไม่กี่วิแป๊บเดียว
อืม ใช่
2,000 กว่าล้านไหมงบ ตึกนั้น
ใช่
ภายในไม่กี่วิฟุบหายไปในพริบตา
เอ๊ะ ไม่เราคิดแบบ เขาเรียกว่าด้วยสติปัญญาน้อยนิดของเราเนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะ มันเป็นเหตุและผลในตัวมันนะ
อืม
ใช่ไหม มันเป็นระบบมันเป็น เหมือนที่อาจารย์หลายๆคนบรรยายนั่นแหละแต่จะบอกว่าอันนั้นก็คือเชิงลึกนะ แต่จะบอกว่าด้วยลักษณะแบบ common sense พื้นฐานเนี่ย เหมือนเรื่องแผ่นดินไหวล่าสุดเนี่ย คำถามแบบ เบสิกเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคนทั่วไปที่โดนอ่ะ ทำไมเนี่ยคำว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
พอย้อนกลับไปยังทำไมเนี่ยคำตอบของทำไมมันก็คือ ใครเป็นคนที่มันให้เกิด เรื่องนั้นๆขึ้นมา ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังใครเป็นคนที่ ทำให้มันเกิดใครเป็นคนที่ประสงค์ให้มันเกิด เนี่ยสุดท้ายมันก็ย้อนไปกับไปยังผู้สร้างอยู่ดีนะ
ใช่
คือมันเป็นภาพเชิงประจักษ์ในขณะที่คนแบบแตกตื่นออกมาจากตึกอ่ะตอนที่เขากลัวตายอ่ะนะ
อืม
ไอ้คนที่เชื่อในพระเจ้าโอ้ my god โอ้ my god เอ้ย
อืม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 ใช่
ใช่ไหม ในขณะที่คนที่เขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยขอแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในคุ้มครองดลบันดาลให้ เกิด เขาเรียกว่าสิ่งที่ทำให้เขาอะรอดพ้นจากความตาย
อืม
คุ้มครองเขาอะไรแบบนี้นะ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้คนที่เป็นเอเธียสหรืออะไรก็ตามแต่แน่นอนที่สุดเขากลัวความตายเขาวินาทีนั้นเขากลัวว่าเขาไม่มีที่พึ่งไง
อืม
แต่ว่าเขาพูดออกมาแบบโอ้ my god ไม่ได้ไงแต่ แต่ จิตใต้สำนึกเขาบอกอยู่แล้วเขาบอกตัวเองว่า เขาอ่อนแอ เขาต้องการที่พึ่งอ่ะ
เออมันรู้สึก
มันรู้สึกเลยอ่ะ เขาแตกตื่นเขากลัวตายเลยแบบนี้ นั่นแปลโดยนั่นบ่งบอกในตัวของมันนะแปลโดย ลักษณะเชิงประจักษ์เนี่ยว่าสิ่งนั้นอ่ะ มันทำให้เขาเรียกว่า ทำให้เขาอ่ะ รู้ซึ้งว่าเขาเนี่ยอ่อนแอจริงๆชีวิตเขาไม่ได้เป็นของเขาจริงๆใช่ไหม
อืมอืมอืม
ชีวิตเขาเนี่ยอยู่ในกำมือ ของสิ่ง
สิ่งอื่น
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ที่อยู่เบื้องหลังอ่ะ
อะไรสักอย่าง
ทำไมเขาถึงคิดไม่ได้เนี่ยพอเหตุการณ์ผ่านไปปุ๊บ วันต่อมาเขาก็ลืมแล้วใช่ไหม นี่คือนิสัยของคนที่มัน ไม่ใช่สติปัญญา
พออยู่ในสถานการณ์ที่รอด
ก็ชิลนะ ก็ทำบาปเหมือนเดิมนะ
พอรอดปุ๊บก็กลับมาสู่
ใช่
สภาพเดิม
ใช่ ทั้งที่อัลเลาะห์ส่งสัญญาแล้วนะ
อืม
วันหนึ่งถ้าเขาตายไปเนี่ยเขาอ้างไม่ได้เลยนะ
อืม ใช่
ส่วนถ้าเขาไม่รู้ว่า God องค์ไหนที่แท้จริงอ่ะนั่นก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องหาแล้วไง
อืม
แต่ที่นี่คือมี God นั่นแหละเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย
อืม อืม
มี God แน่ๆ ส่วนมันมีนักดะวะห์คริสเตียนคนหนึ่งอ่ะที่ใช้โอกาสเมื่อวานนี้ไปดะวะห์โหไอ้นั้นก็ แป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้ โอเค
คือเขาตั้งใจจะดะวะห์ให้มิแต่ลืมไปว่ามันผิด กาลเทศะไปหน่อย คนมันกำลังทุกข์มันกำลังตื่นตระหนก ไอ้นี่ไปดะวะห์เห็นไหม เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เกิดจากบาปของพวกเรา <laughs> พูดแบบนี้ ใครฟังก็หัวร้อนอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีฮิกมะฮ์
เออไม่มีฮิกมะ
ถ้าจะด่าว่าหลังจากนั้นได้ไหมสัก เดือนสองเดือนแล้วก็ว่ากันไปเลย อันนี้โดนปุ๊บออกมาเลยบินมาเลยด่าว่าเลย
อืม
โอ้โหแทนที่จะได้แบบ ชาวบ้านมันจะได้สัจธรรมนะโอ้ กลายว่ามันไปสุมไฟให้เขาอ่ะโอ้โหแล้วทีนี้มาเลย ก็ถ้ามีพระเจ้าจริงๆทำไมพระเจ้าทำไมเกิดแผ่นดินไหวทำไมถึงต้องฆ่าผู้คนทำไมแบบนี้ ทำไม ไม่บอกอ่ะทำไมไม่ช่วยอ่ะ
อืม
ก็ไปทรงนั้นอีกอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลย เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วคลิปนั้นโอ้โห ทำไปได้
แล้วก็มีนี่ด้วยครับ
อืม
จำนวนไม่น้อยเลยคนไปนอนที่สนามหญ้าเมื่อคืน
อ๋อ กลัวจะเข้าอาคารใช่ไหม
กลัวจะมีเกิดขึ้นซ้ำๆ
อ๋อ after shock
เออ
อืม
เป็นเราแล้วก็หลอนนะ
ร้อนนี่
นึกถึงช่วงน้ำท่วมอ่ะ
อืม
ไม่กล้าจากบ้านเพราะกลัวมีครั้งหนึ่ง
เออ
อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือ ไม่กล้าอยู่บนตึกแน่นอน
อืม
เกิดมี
โอ้ไหวขนาดนั้นนะ
เกิดมีกลางดึกแบบเนี้ย
ว่าโอ้ อืม
จะหนีไงอ่ะ
อืม ใช่
ก็เลยมีภาพคนไปนอนที่สนามหญ้า
อืม
ที่ไหนสักแห่งแหละ
อืม
กลางมุ้งนอน
อืม ดีที่ไม่มีฝนนะ มีฝนก็เรียบร้อย
พี่ว่ามีฝนก็ยอมนอนนะ <laughs> กับสถานการณ์แบบ
ใช่นอนปลอดโปร่ง
เพิ่งผ่านแผ่นดินไหวอ่ะ
อืม
แต่นั่นแหละดีที่ไม่มีฝนเมื่อวาน
อืม
คงร้อนไปอีกหลายหลายวันเลยแหละพี่ว่า
อืม อืม แต่อาจจะซื้อกับข้าวให้แม่นะ
อืม
เดี๋ยวส่วนเราก็ไปเปิดที่มัสยิดก็ได้
ได้ได้ ยังมีเวลาอยู่ทันทันอินชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ปิดรอมฎอน
สำเร็จนะ
mission complete
mission complete
ปิดรอมฎอน
<laughs> นี่แหละ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากงานนี้ คือมิกับอังมิลงเยอะกว่าอังอีกนะอังไม่ถึงห้ามั้ง ไม่เออน่าจะราวๆนะมิไม่น่าถึงห้าสี่ครั้งมั้ง
อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ให้
สามสี่ครั้ง
มีโอกาสก็
รอมฎอน
จัดสักหน่อย
เออ
เดือนนี้ได้ลงกับไบฟารุสได้ลงกับเฮได้ลงกับอัง
เออ แต่เป็นทีมนี่ ยังนะปีนี้ไม่มี
เป็นทีมนี้เฟลไปหน่อย
เออพลาด
พลาด
ทุกคนว่างไม่ตรงกัน
แต่ในแง่ว่าลง กับอังลงกับเฮลงกับไบฟารุสอันนี้ครบแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เหลือ mission ละหมาดตะเราะวีห์ ช่วยงานที่ มุศลาโรงพยาบาล
ไม่กี่วันแล้วแหละ
เหลือไม่กี่วันแล้ว
2 วันแล้วแหละนะอินชาอัลลอฮ์
แล้วก็ไปจบที่ละหมาดอีด
อืม แล้วก็กลับมาลูกงานศาสนาต่อ แบบทั่วๆไปแล้วนะ
เดือนรอมฎอน อีกปีหนึ่งที่ น่าจดจำ
อืม
ส่วนตัวนี่น่าจดจำ
คนเยอะไหมที่มัสยิดพัฒนา
เยอะเยอะ
เยอะทุกปีนะ เยอะทุกปีกัน
แต่ปีนี้ค่อนข้างจะมีวัยรุ่นเยอะหน่อยหมายถึงว่าเด็กเด็กนักเรียนนะ
อืม
ก็ธรรมดาของการมีวัยรุ่นเยอะๆก็ สภาพก็ เฮฮาหน่อย
อืม
เฮฮาปาปิ้ง เดือนหน้ามีค่ายของมูลนิธิจัด
บาซีรอฮะ
อ่า
บาซีรอ
ก็มีอะไรให้ทำอยู่ ส่วนตัวมี อยู่ในชุดของ
ทีมเสือ
ทีมสื่อ
ครับ
มีโปรเจกต์นี่ไงอ่ะโปรเจกต์ทำสารคดีค่าย
โอ้ใช่ปะ
อยู่
ดีเลย
ในทีมของริดวาน
อ๋อดีเลยมีจอดตรงไอ้รถจอดเยอะๆเนี่ย จะดูกับข้าวหน่อยยังมีอยู่ไหมไม่รู้ตรงนี้
รถที่จอดเยอะๆใน
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ยังมีไหมไม่รู้กับข้าวนะ ขอให้มีนะสงสารแม่เดี๋ยวแม่ไม่มีกับข้าว
โอเค อัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์ก็ เงินซะกาตที่ได้มอบให้กับพี่น้องที่มีสิทธิ์รับซะกาตวันนี้ หรือที่ผ่านมาก็เป็นเงินซะกาตของพี่น้องที่ โอนเข้ามาบัญชี เพื่อจัดการซะกาตของมูลนิธิเพื่อนมุสลิมนะครับ ก็ขออัลเลาะห์ตอบแทน พี่น้องทุกท่านเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนผมแล้วก็พี่น้องแบอัง ตอเฮ แบฟารุสแล้วก็พี่น้องอีกหลายๆท่าน ก็ เป็นทีมงานประสานของ กิจกรรมกิจการภารกิจ เกี่ยวกับ การมอบซะกาตในส่วนนั้นนะครับ ก็ ขออัลเลาะห์ตอบแทนทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง วิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์